สวัสดีครับวันนี้ชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วย <c oughs> เขาจะมาตัดผมแต่เขาให้เอาไฟจุดก่อนแล้วเขายังตัดนะครับคแค่นั้นเลยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูครับเขาขอให้เอาไฟจุดก่อนครับน hey, ี่นะครับให้ดู ให้ดูชัดๆเลยนะครับชาวเน็ตครับปึ๊บให้ชาวเน็ตดูชัดๆเลยนะครับว่าผมจะตัดเบบแเบพิศสารให้ดูเอาไว้นะทงบุนเอาไว้เอาโัวชุกไว้นะ ai chứ anh biết điều anh không cái gì con tôi lằng gì đấy mình cứ này cứ hiến là cũng hay mà bỏ nữa. ให้มาแต่ต้นหน่อยกองป่นนี้ผมให้ไอเลือดมาไอเลือเด,ดเรนมาขายต่อยกลุ้งเนะเาะมันมีสีขีดเ่งเนเขาเลยตัวขีตายเลยเยือยมันนี่ยเเลยเอาออกมันนี่ครับงอ้นหาอุปกรณ์ได้แล้วครับอะไรนีดูนะครับท่านเลยครับชางอ้อนหาได้แล้วครับวิธีตัดผมโดยที่ ใา้ไฟลนอย่างเดียวครับลนแบบไหนยิ้งอ่ะไม่ยี้นะดูนะครับอ๋อเป็นเพราทดลองไหมไม่ใช่ครับฮะไม่เคยทดลองครับไม่ใช่ไหนจริงบอใช่ได้ครับเดี๋ยวผมทดลองให้ดูตักย้ําหน่อยจะต้องทดลองไ้ไม่ต้องพูดครับเพราะว่า ม่เล่นพุทไม่เล่นพุทธครับขอจะตัดแบบแปลกประหลาดนะครับจ,จุดให้ดูเลยครับนี่เห็นไหมครับเป็นเป็นไฟที่ ร้านชางอ่อนจะทำให้ดูนะครับผูููู้เห็นไหมครับม่าแกันแมลงผีด้อแลงอนแก็น่ะตืดไก่ปุ้เมื่อตุ้ยเลยท้งมันยาดออกมาแมงีน้วงแงนมีเกี่ยวกันอะเมื่อกี้พิษมีชนิดเนาะ ต้องไหวเือดมเดือดูนะครับอันนี้เป็นเขาขอบอกว่าให้เอาไฟจุดเอาทำไปแล้วผูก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 าูกผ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 ูกูกผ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 ูกแูกผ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 ูกูกผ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 ูกูกูกก ขอเราเอาไฟจุดเสอหนึ่งเด้อครับผมแล้วเขาก็ให้ทําแบบนี้คือเขาต้องการให้มันมีไฟให้มันมีไฟแบบนี้นี่ให้มันมีแบบนี้แล้วเขาก็จะตัดด้านข้างออกครับนี่ดูนะครับเขาเขาจะเอาเบอร์หนึ่งตัดด้านข้างครับเพื่อที่จะให้ด้านบนนี่มันมีลายมีลายแล้วก็มีลายลอยไฟไหม้แล้วเขาจะมัดเป็นนก,กงงวัวจุ กินเฮ็ดเลยจะไปครับรู้อยู่ครับรู้อยู่อันนี้ผมเอาไปเป็นคอนเทนต์ประมาณสิบนาทีหรือห้านาทีนี่แหละครับแล้วผมก็จะมาเก็บให้ละเอียดตามไปครับครับยังไงก็อย่าลืมเลือกนะครับผมเป็นคนเสื้อแดงครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ